คลิปนี้ผมจะมาอธิบายการเข้าสอบภาษาเกาหลีครั้งที่ 14 รอบผู้หญิง จะอธิบายในตัวประกาศแบบละเอียดเข้าใจง่ายๆ และในท้ายคลิปสำหรับคนที่อยากเข้ากลุ่มไลน์ของผู้สมัครในรอบผู้หญิงนี้ ผมได้สร้างกลุ่มไลน์ไว้ให้แล้วนะครับ จะได้เข้ามาพูดคุยกันหาที่พักหาเพื่อนหรือว่าสอบถามปัญหาในเรื่องต่างๆ สามารถเข้ากลุ่มไลน์นี้ได้ โดยมีผมเป็นแอดมินควบคุมนะครับ ผมสร้างเป็น Super Open Chat ให้นะครับ มีเครื่องหมายการันตีจากทางไลน์เลยนะครับ เขาให้รางวัลทางช่อง Lungnoi มา โอเค ถ้าใครสนใจเดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดกันในคลิปนะ ก่อนไปรับชมคลิปกัน รบกวนกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอ่านประกาศให้ทุกคนได้ฟังนะครับ แต่ผมจะอ่านเฉพาะใจความสำคัญนะ แล้วก็จะอธิบายให้เข้าใจด้วย คลิปมันอาจจะยาวสักนิดนึง แต่พยายามจะพูดให้เร็วที่สุด ใครที่คิดว่าเข้าใจในเรื่องการอ่านประกาศทั้งหมดแล้วนะครับ สนใจจะเข้าเฉพาะกลุ่มไลน์ก็สามารถเลื่อนไปท้ายคลิปได้เลยนะ ไม่ว่ากันนะครับ แต่ถ้าใครมีเวลานะครับ ก็เปิดทิ้งไว้ก็ได้นะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Lungnoi เนาะ เพราะว่าเวลามีคนดูเยอะๆเนี่ย ทาง YouTube เขาจะเปิดการมองเห็น แล้วมันจะทำให้คลิปนี้นะครับทำให้มีคนเห็นได้มากขึ้นนะครับ เรามาดูข้อแรกกันเลยนะ ข้อแรกเขาบอกว่าเขาประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้ารับการทดสอบและกำหนดการทดสอบสามารถสแกน QR Code ที่แนบท้ายประกาศนี้เพื่อตรวจสอบรายชื่อของเราได้นะครับ QR Code จะเป็นตามรูปนี้เลยนะ อันนี้คือเป็นเอกสารแนบท้ายที่เขาบอกนะครับ สามารถที่สแกน QR Code ตัวนี้ได้เลย เมื่อท่านสแกน QR Code ท่านจะเห็นประกาศรายชื่อเลยนะครับ ซึ่งจะมีรายชื่อเรา แล้วก็บอกว่าเราเข้าสอบวันเวลาไหนนะครับ สถานที่สอบไหน หากกรณีที่คุณใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ก็สามารถกดค้นหาได้ เพราะว่ามันมี 700 กว่าหน้าเลยนะ ถ้าจะมาเลื่อนดูแบบตาลายแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นกดค้นหาเอานะ กรณีคอมพิวเตอร์มันจะมีปุ่มค้นหาอยู่นะครับ ตามที่เขากรอบสีแดงไว้ให้นะครับ ท่านก็พิมพ์หมายเลขผู้สมัครสอบได้นะครับ หรือกรณีที่ท่านใช้มือถือนะ มันขึ้นอยู่กับแอปที่ท่านใช้ แต่ส่วนมากมันจะอยู่ด้านบนๆนะครับ ก็จะเป็นรูปแว่นขยายนะครับ ที่เราสามารถกดค้นหาได้เหมือนกันนะครับ ก็กรอกหมายเลขสมัครสอบได้เหมือนกันนะครับ หมายเลขสมัครสอบเอามาจากตรงไหนนะครับ ก็จะเป็นหมายเลขผู้สมัครสอบนะครับ ซึ่งจะอยู่ตามที่ผมกรอบสีแดงไว้ให้นะครับ อยู่ตรงบัตรประจำตัวผู้สมัครสอบนะ ข้อที่ 2 จะพูดถึงเรื่องสนามทดสอบ จะเริ่มทดสอบตั้งแต่วันที่ 2 พฤษภาคม 2567 เป็นต้นไปจะแบ่งเป็น 2 สนามทดสอบนะครับ สนามแรกจะอยู่ที่อาคาร 1 มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย เขตดินแดงกรุงเทพมหานคร สนามที่ 2 จะอยู่ที่ห้องคอมพิวเตอร์อาคารศูนย์ประชุมธรรมศาสตร์รังสิต มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี เดี๋ยวรายละเอียดของทั้งสองสนามเดี๋ยวผมจะมาพูดตอนที่มีรูปแผนที่อีกทีนะครับ ข้อที่ 3 จะพูดถึงเรื่องกำหนดการทดสอบ ในแต่ละวันเขาจะแบ่งรอบทดสอบแบ่งออกเป็น 4 รอบด้วยกันนะครับ โดยแต่ละรอบก็จะมีกิจกรรมหรือว่ามีด่านให้คุณต้องทำนะครับ กิจกรรมแรกก็จะเป็นเรื่องของการรายงานตัวตรวจสอบเอกสารและชี้แจงการทดสอบ กิจกรรมที่ 2 จะเป็นเรื่องของการสอบแล้วนะครับ ในห้องสอบเนี่ยเขาจะทำการทดสอบการอ่านเป็นเวลา 25 นาที แล้วก็กิจกรรมที่ 3 จะเป็นการสอบทดสอบการฟังนะครับ อันนี้จะใช้เวลาในการสอบอีก 25 นาทีด้วยกัน ให้ทุกท่านนะครับดูเวลาให้ดีนะ แล้วไปก่อนเวลานะครับ เพราะว่าเวลาที่เขากำหนดไว้เป็นเวลาที่เขาเริ่มดำเนินการแล้ว ไม่ใช่ว่าเวลาที่คุณ ไปถึงนะ เพราะฉะนั้นคุณต้องไปถึงก่อนเวลานั้นนะครับ ผู้ที่ผ่านการทดสอบภาษาเกาหลีจะต้องได้รับคะแนนทดสอบ 36 คะแนนขึ้นไปจากคะแนนเต็ม 90 คะแนน และจะต้องเข้ารับการทดสอบสายตาบอดสีภายหลังจากการทดสอบการฟังและการอ่านเสร็จสิ้น ก็หมายความว่าหากใครสอบภาษาเกาหลีไม่ผ่านก็กลับบ้านได้เลย แต่ถ้าว่าใครผ่านก็ต้องเข้ารับการทดสอบสายตาบอดสีต่อนะ ข้อที่ 4 ให้ผู้เข้ารับการทดสอบปฏิบัติตามระเบียบดังต่อไปนี้ 4.1 ต้องแต่งกายด้วยชุดสุภาพเรียบร้อย ไม่สวมกางเกงขาสั้น เสื้อยืดคอกลม เสื้อไม่มีแขนรองเท้าแตะ ประพฤติตนเป็นสุภาพชนนะครับ ก็เป็นชุดสวยชุดหล่อเวลาคุณไปสัมภาษณ์งานนั่นแหละ ข้อ 4.2 เอกสารที่จะต้องนำไปในวันทดสอบคือบัตรประจำตัวประชาชน หรือหนังสือเดินทางฉบับจริง พร้อมด้วยบัตรประจำตัวผู้สมัครสอบ หากไม่มีบัตรประจำตัวประชาชน หรือหนังสือเดินทางกรรมการหรือเจ้าหน้าที่คุมการทดสอบ จะไม่อนุญาตให้เข้ารับการทดสอบ เอาพูดง่ายๆเลยนะ ถ้าใครมีทั้งบัตรประจำตัวประชาชนและหนังสือเดินทางเอาไปทั้งคู่เลยนะครับ แต่ตอนที่คุณเข้าห้องสอบคุณใช้ตัวหนังสือเดินทางก็พอ บัตรประจำตัวประชาชนก็เก็บไว้ในกระเป๋าเงินนะครับ และไม่ต้องถามนะว่าถ่ายเอกสารได้ไหม เขาเอาแต่ตัวจริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเดินทางหรือบัตรประจำตัวประชาชน 4.3 ผู้มีสิทธิ์เข้ารับการทดสอบในแต่ละรอบต้องไปถึงสถานที่ทดสอบและรายงานตัวตามเวลา ที่กำหนดไว้ในข้อ 3.3 นะครับก็อย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่แหละว่าที่เขากำหนดแต่ละรอบไว้เนี่ยคุณต้องไปก่อนเวลานะ เพราะว่าเขาไม่ฟังคำแก้ตัวอะไรของคุณทั้งสิ้นการสอบที่ผ่านมามีคนไปไม่ทันจำนวนหนึ่งเลยนะเขาก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับไม่สามารถที่ ขอไปสอบรอบที่2ได้ไหมคือเรารอบแรกเนาะไม่ได้นะครับเขาจำกัดที่นั่ง เพราะว่ามันเป็นการสอบคอมพิวเตอร์นะครับจะไม่สามารถขยับไปได้ใดๆทั้งสิ้นนะครับข้อ 4.4 ไม่สามารถขอเปลี่ยนวันเวลาและสถานที่สอบได้นะครับก็อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นะครับไม่สามารถจะแก้ไขอะไรได้ทั้งนั้นนะครับขนาดตอนนั่งนะครับยังต้องนั่ง ตรงโต๊ะเก้าอี้ที่เป็นหมายเลขประจำตัวผู้สมัครสอบเราเลยนะครับจะเปลี่ยนแปลงเลขที่นั่งไม่ได้เพราะฉะนั้นเกาหลีเขาควบคุมเข้มนะครับข้อ 4.5 ห้ามนำตำราหนังสือบันทึกข้อความเครื่องคำนวณบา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 ผมไม่อ่านแล้วนะครับก็คือทุกอย่างนะครับเอาเข้าไม่ได้ หากเขาตรวจพบถือว่าทุจริตในการสอบนะครับข้อ 4.6 เชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสั่งแนะนำของกรรมการผู้ควบคุมสอบนะครับ 4.7 เมื่อเข้าห้องสอบไปแล้วห้ามพูดคุยหรือติดต่อกับผู้อื่นหรือบุคคลภายนอกระหว่างการทดสอบไม่อนุญาตให้เข้าห้องน้ำเข้าให้เรียบร้อยนะก่อนสอบคนที่ปวดฉี่บ่อยๆต้องระวังเรื่องพวกนี้เขาไม่อนุญาตให้ออกจากห้องสอบนะครับถ้าออกก็คือ ยกเลิกหรือว่าคุณไม่ผ่านการทดสอบโดยทันที ข้อ 4.8 เป็นหน้าที่ของผู้สมัครทดสอบที่จะต้องทราบวันเวลาและสถานที่ทดสอบก็โยงไปข้อเมื่อสักครู่นะครับจะมาอ้างว่ามาผิดวันหรือว่าจำเวลาผิดเขาไม่ฟังใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นตอนดูนะดูให้ชัวร์นะดูแล้วให้เพื่อนดูด้วยให้เพื่อนช่วยยันว่าเฮ้ยเราเข้าใจวันนี้ถูกไหมนะครับ ช่วยกันนะครับเพราะว่าผมเคยมีประสบการณ์เหมือนกันบางที เราเข้าใจผิด เราคิดว่าเป็นวันนี้เวลานี้นะครับ ก็เคยเหมือนกันนะครับที่สุดท้ายแล้วก็ ไปผิดวันข้อ 4.9 ผู้ใดไม่ปฏิบัติตามระเบียบวิธีการทดสอบหรือผู้ใดทุจริตนะครับ ก็ข้อนี้นะครับสรุปก็คือเขาจะตัดสิทธิ์คุณเป็นเวลา4ปีด้วยกันนะถ้าเขาตรวจสอบแล้วว่าคุณทุจริตในการสอบนะครับคุณจะไม่สามารถเข้ามาสอบได้ภายใน4ปีนะครับ ข้อที่5จะมีการประกาศรายชื่อผู้ที่เข้ารับการทดสอบทักษะการทำงานสำหรับผู้ที่ผ่านการทดสอบภาษาเกาหลีคะแนนทดสอบ55คะแนนขึ้นไปโดยเรียงลำดับคะแนนสูงสุด ลงมาจนครบจำนวนที่เขากำหนดดังนั้นผู้ที่ผ่านเกณฑ์การทดสอบภาษาเกาหลีและมีคะแนนน้อยกว่าอาจไม่มีรายชื่อปรากฏในบัญชีรายชื่อผู้ผ่านการทดสอบภาษาเกาหลีงงไหมครับผมดูผมก็งงนะแต่เอาเป็นว่าอย่างนี้ คือตัวที่เขา อยู่ในข้อที่3นะครับที่เขากำหนดไว้ว่าผู้ที่ผ่านการทดสอบภาษาเกาหลีจะต้องได้รับคะแนน36คะแนนขึ้นไปอันนี้มาจากคะแนนเต็ม90นะครับ แต่ เขาจะกำหนดเกณฑ์เฉพาะว่าคนที่ผ่าน36เนี่ยจะมีสิทธิ์เข้ารับการทดสอบสายตาบอดสีนะครับ อันนี้ผมเข้าใจและตีความแบบนี้นะ ส่วนในข้อนี้นะครับที่เขาบอกว่าคะแนนทดสอบ55คะแนนขึ้นไปเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันคิดจากคะแนนเต็มเท่าไหร่นะครับอาจจะเป็น120 150ผมไม่รู้นะ ยังไงหากได้คำตอบผมจะมาแจ้งในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับอันนี้คือผมอ่านสดๆเลยนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เคสนี้คือยังไงนะครับแต่เขาก็เขียนไว้นะครับว่า55คะแนนเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้เป็นผู้มีรายชื่อนะครับหากมันครบตามจำนวนที่เขากำหนดไว้พูดง่ายๆว่าในการสอบของเราครั้งนี้ถ้าดันมีคนที่เก่งนะครับมีคะแนนสูงคะแนน90คะแนน80นะครับเยอะๆเลยนะครับแล้วก็มาครบจำนวนตรงที่60คะแนนเนี่ยเราซึ่ง55คะแนนเนี่ยเราก็จะถูกตัดไปเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าทุกอย่างนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่เขากำหนดไว้ซึ่งมันโปร่งใสตรวจสอบได้อยู่แล้วนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวไอ้เรื่อง55คะแนนเนี่ยผมได้คำตอบผมจะเอามาแจ้งให้นะครับอาจจะแจ้งในกลุ่มไลน์นะเพราะว่าอาจจะเนื้อหาไม่พอทำคลิปนะครับใครสนใจเดี๋ยวเราไปพูดคุยในกลุ่มไลน์กันต่อนะ ทั้งนี้ผู้ให้สิทธิ์เข้ารับการทดสอบทุกคนสวมหน้ากากอนามัยและปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับโควิด -19 ก็พูดง่ายๆว่าตอนสอบต้องใส่หน้ากากด้วยนะครับห้ามลืมนะหน้ากากนะครับ โอเคประกาศมีแค่นั้นนะแต่อันนี้เขาทำเป็นอินโฟกราฟิกสรุปมาอีกทีเดี๋ยวผมอ่านคร่าวๆเร็วๆแล้วกันนะครับ เขาแบ่งเป็นกี่เรื่องเอ่ย4เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกจะเป็นเรื่องของการแต่งกายนะก็อย่างที่บอกนะครับชุดสุภาพเรียบร้อยนะครับไม่สวมขาสั้นแล้วก็ ใส่เสื้อยืดนะครับไม่มีแขนรองเท้าแตะนะห้ามนะครับเป็นชุดสุภาพที่เราไปสัมภาษณ์งานนั่นแหละ สิ่งที่เขาอนุญาตให้เข้าห้องสอบได้นะครับก็จะมีบัตรประจำตัวประชาชนหนังสือเดินทางแล้วก็บัตรประจำตัวผู้สมัครสอบนะในกรณีที่ชื่อเรานะครับมันไม่ตรงกับข้อมูลในระบบเนาะมันจะเกิดความผิดพลาดอะไรก็ตามนะครับทางเจ้าหน้าที่เขาอนุโลมโดยให้ยืนยันจากไอ้บัตรประจำตัวประชาชนหรือว่าหนังสือเดินทางนะครับเขาจะให้เข้าห้องสอบได้และเขาจะไม่แก้ไขให้นะครับ เขาจะไปแก้อีกทีตอนที่คุณมารายงานตัวเท่านั้นนะครับก็คือคุณเป็นผู้สอบผ่านแล้วก็เขากำหนดมารายงานตัวอันนั้นค่อยไปแก้กันนะครับข้อที่3สิ่งที่ไม่อนุญาตให้เข้าห้องสอบเลยก็นอกจากข้อ2นะครับเข้าไม่ได้ทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นข้อ3ไม่ต้องอ่านนะครับไม่ต้องสนใจ แล้วเขาก็แนะนำนะครับว่าให้วางแผนการเดินทางมาที่สนามทดสอบล่วงหน้าอย่างน้อย 2 ชั่วโมง กรุงเทพนะจ๊ะ ไม่ใช่ทางจังหวัด กรุงเทพรถติดมากนะครับ เพราะฉะนั้นบางวันถ้ารถติดเนี่ย คุณเผื่อไว้สัก 2 ชั่วโมงตามที่เขาแนะนำเลยนะครับ อย่างเช่นเขาให้มารายงานตัว 8.50 เนี่ย คุณต้องมา 6.50 เป็นอย่างช้านะครับ ไอ้รอบท้ายๆมาก่อนได้ แต่ไอ้รอบแรกๆห้ามมาเลทนะ ไม่งั้นโดนตัดสิทธิ์นะครับ ข้อที่ 4 จะพูดถึงเรื่องสนามทดสอบภาษาเกาหลีนะครับ จะมี 2 สนามทดสอบด้วยกันนะครับ สนามแรกจะเป็นมหาวิทยาลัยหอการค้านะครับจะอยู่ที่อาคาร1นะครับ จะเป็นตึกที่เขาวงกลมสีแดงไว้ให้ ถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะมีรายละเอียดให้อีกทีละกัน หากมีคนสนใจจำนวนมากนะ หากมีคนดูคลิปมากนะ ผมอาจจะ เข้าไปถ่ายคลิปวิดีโอหน้าสนามนะครับ หน้าตึกแล้วกัน หน้าสนามไม่ได้ หน้าตึกของ ที่เราจะเข้าทดสอบนะครับ จะทำการ เขาเรียกว่าอะไร รีวิว <laughs> ครับ จะรีวิวสนามทดสอบให้ ใครสนใจก็คอมเมนต์มาเยอะๆนะครับ จะได้เข้าไปถ่ายให้ แต่ถ้าคนสนใจน้อยก็ไม่ไปนะ เหนื่อย มันอยู่ไม่ไกลหรอกครับ หอการค้าอยู่ใกล้ๆกระทรวงแรงงานเลย อยู่ใกล้อนุสาวรีย์นะครับ ที่พักก็เยอะนะ ใครสนใจที่พักเดี๋ยวผมทำคลิปแนะนำให้ได้นะ ก็เหมือนกันนะครับ ก็แนะนำมาในคอมเมนต์ละกันนะครับ จะหาที่พักดีๆให้นะครับ สนามที่2นะครับ จะอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต อันนี้จะไกลหน่อยสำหรับผมนะ คนอื่นอาจจะใกล้นะครับ ก็คืออาจจะลงแถวฟิวเจอร์พาร์คแล้วก็ไปง่ายกว่านะครับ แต่สำหรับผมมันไกลมากนะครับ ก็จะอยู่ที่อาคารศูนย์ประชุมธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ จะอยู่ด้านหน้าๆเลยนะครับ ติดกับถนนพหลโยธินนะครับ ก็อันนี้ไม่น่ายากนะ ถ้าไปง่ายสุดก็แท็กซี่แหละนะครับ ก็มีรถเมล์ผ่านเยอะอยู่นะ เพราะฉะนั้นก็ไปก็ไม่ได้ลำบาก แล้วเขาก็เน้นนะครับว่าต้องไปศูนย์สอบตามที่ประกาศเท่านั้น ไม่สามารถขอเปลี่ยนวันเวลาและสถานที่ทดสอบได้นะครับ เขาย้ำแล้วย้ำอีกนะ คนคุมสอบนะครับ เป็นคนเกาหลีนะ เจ้าหน้าที่ไทยเป็นแค่ผู้ช่วยอำนวยความสะดวกเท่านั้น เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปต่อรองนะครับ เกาหลีเขาเป๊ะนะครับในเรื่องพวกนี้ และอย่าลืมใส่หน้ากากด้วยนะครับ ตลอดระยะเวลาของการทดสอบ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูรหัสของห้องสอบนะ เราจะได้เข้าใจตอนที่เขาไป ประกาศที่เราตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์สอบนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ศูนย์สอบจะมีอยู่2ที่นะครับเรามาดูที่ศูนย์สอบมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยกันก่อนนะ ห้องสอบเขาจะแบ่งออกเป็น4ห้องนะครับ โดยห้องแรกจะใช้รหัสเป็น UB Test Room 1 ห้องที่ 2 จะใช้รหัสเป็น UB Test Room 2 ห้องที่ 3 จะเป็น UB Test Room 3 และห้องที่ 4 จะเป็น UB Test Room 4 นะครับ ผู้สมัครสอบต้องไปรายงานตัวที่อาคาร 1 ชั้น 4 นะครับ เพื่อตรวจสอบเอกสารและชี้แจงการทดสอบ ส่วนที่2นะครับจะอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับ ก็แบ่งเป็น 4 ห้องเหมือนกันนะครับ ห้องแรกจะเป็นรหัส CBT Room 1 ห้องที่ 2 จะเป็นรหัส CB Room 2 ห้องที่ 3 จะเป็นรหัส CB Room 3 ห้องที่ 4 จะเป็นรหัส CB Room 4 นะครับ ผู้สมัครสอบต้องไปรายงานตัวที่อาคาร North Wing Hall เพื่อตรวจสอบเอกสารและชี้แจงการทดสอบนะครับ ทีนี้วันสอบเขาจะประกาศเป็นเลข 8 ตัวติดกันนะ วิธีดูนะครับ มันจะไม่เหมือนของไทยนะที่เป็นวันเดือนปีของเขาจะเป็นปีเดือนวัน 4 หลักแรกนะครับ จะเป็นปีคริสตศักราชจริงๆ ปีนี้มันต้องเป็น 2024 นะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวอย่างของปีที่แล้ว 2 หลักต่อมานะครับจะเป็นเดือนนะครับ อย่างกรณีนี้เป็น 05 นะหมายถึงว่าเดือนพฤษภาครับ 01 ก็มกรา02 ก็กุมภานะครับ ส่วนตัวเลข 2 ตัวท้ายนะครับ จะเป็นวันที่นะครับ อย่างอันนี้ก็จะเป็นวันที่ 25 ส่วนรอบและเวลาสอบนะครับ เขาจะกำหนดเป็นแบบนี้นะ ถ้าเป็นรอบที่ 1 ก็จะเป็น 1 ST นะครับ แล้วก็เวลาจะอยู่ข้างล่างนะ แต่อันนี้คือเป็นเวลาสอบนะครับ ไม่ใช่เวลารายงานตัวนะเดี๋ยวผมกลับไปก่อนอยู่ตรงนี้นะครับ คือเวลาที่เขาเขียนในตัวประกาศของผู้มีสิทธิ์สอบนะครับ เขาจะเอาเวลาทดสอบการอ่านมาใส่นะครับ เพราะฉะนั้นหลายท่านเดี๋ยวจะบอกว่า เอ้ย ไป 9:30 ก็ทันไม่นะครับ คุณต้องมา 8.50 นะ ไม่ใช่ว่าไป 9.30 นะ เพราะอันนี้มีหลายคนผิดเยอะแล้วนะครับ เพราะคุณไปดูแต่ประกาศที่เกาหลีเขาลงไว้นะครับ ซึ่งเขาลงนะ่ะเวลาสอบที่เป็นสอบภาษาการอ่านในห้องนะครับ ไม่ได้ลงเวลาตอนรายงานตัวนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้อย่าสับสนนะ ให้คุณยึดตารางตัวนี้เป็นหลักนะครับ แต่รอบเนี่ยคุณดูตามที่เขากำหนดได้เลย รอบอะให้คุณดูตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเป็น 1 ก็รอบที่ 1 ถ้าเป็น 2 ก็รอบที่ 2 3 ก็รอบที่ 3 4 ก็รอบที่ 4 นะครับ โอเค เรามาดูตรงประกาศรายชื่อเลยนะครับ จะได้เห็นภาพนะครับ เหมือนกันจะเห็นได้ว่าในประกาศนะครับ เขาบอกชัดเจนนะว่าตัวสนามสอบมีอยู่ 2 สนามนะครับ แล้วก็ตัวรหัสนะครับ ถ้าเป็น UBT เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับ ถ้าเป็น CBT จะเป็นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับ ถ้าคุณดูนะครับตามรูปมันจะมีหมายเลข ผู้สมัครสอบอยู่ ท่านสามารถกดไอ้รูปแว่นขยายเพื่อกดค้นหาได้นะครับ พิมพ์ตามเลขได้เลย แล้วมันจะวิ่งไปที่เลขของท่าน เมื่อคุณค้นหาเสร็จนะครับ มันจะระบุชื่อนามสกุลดูว่าตรงกับของเราไหมนะครับ เพราะบางทีเราอาจจะดูคลาดเคลื่อนนะครับ แล้วให้คุณมาดูตรงช่องห้องนะ ช่องห้องนะมันจะเขียนชัดเจนนะครับว่าเป็นรหัสอะไรนะครับ อย่างของคนแรกนะครับ จะเป็น UBT Test Room 1 นะครับ อันนี้เขาต้องเข้าสอบที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนาะ UBT แล้วห้องสอบห้องที่ 1 นะครับ วันที่สอบจะเป็นวันไหนนะครับ ก็ 2024 จริงๆ ไอ้ 2024 ไม่ต้องสนใจแหละ ดูไอ้เลข 4 ตัวหลังนะครับ 2หลักแรกนะครับ ตัว 05 ก็คือเดือนพฤษภา 02 ก็เป็นวันที่นะครับ เคสนี้ก็จะเป็นวันที่ 2 เดือนพฤษภาคมนะครับ แล้วรอบจะเป็นรอบไหนนะครับ ก็จะเป็นรอบที่ 1 นะครับ เวลา 9.30 น.นะครับ ก็เป็นเวลาที่สอบภาษานะ แต่คุณต้องมารายงานตัวก่อนนะครับ ก็จะเป็นเวลา 8:50 น.นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างอีกสักตัวอย่างหนึ่งครับ ตรงช่องห้องนะครับ ตรงรหัสมันจะเป็นรหัส CBT Room 2 จะหมายความว่าอันนี้มาสอบที่สนามสอบมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับ ห้องที่ 2วันที่มาสอบก็คือ วันที่ 15 เดือน 5 นะครับ ก็คือพฤษภาคมนะครับ 15 พฤษภาคม และรอบนะครับก็จะเป็นรอบที่ 3 นะครับ เวลาสอบก็จะเป็นเวลา 13.30 น.นะครับ แต่ว่าเวลารายงานตัวจะเร็วกว่านี้ประมาณ 40-45 นาทีนะ ต้องดูตามตารางที่ผมแจ้งไว้เมื่อสักครู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่น่าจะอธิบายแบบละเอียดครบถ้วนนะครับ เหนื่อยเหมือนกันนะครับ คลิปยาวนะ ตัวผมยาวกว่านั้นอีกนะครับ เพราะเบื้องหลังผมก็พูดน่าจะชั่วโมงกว่าๆขึ้นไปนะครับ โอเค มาท้ายคลิปแล้วนะครับ ก็คือ ผมสร้างกลุ่มไลน์ให้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากมาพูดคุย อยากจะมาหาที่พักนะครับ หรือสอบถามปัญหาอะไรอื่นๆนะ จะได้มีกลุ่มไลน์ไว้พูดคุยกันได้นะครับ ก็ผมสร้างเป็น LINE Super Open Chat ให้นะครับ ซึ่งผมได้รับรางวัล มาจากทางไลน์นะครับ ซึ่งเขามอบให้นะครับ เพราะฉะนั้นรับรองว่าเป็นกลุ่มไลน์ที่ไม่มีการหลอกลวงอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ผมเป็นแอดมินดูแลห้องนี้เองนะครับ อะไรที่ไม่ถูกไม่ควรนะผมจะมาเตือนนะครับ แล้วก็ หากมีมิจฉาชีพเข้ามาเนี่ยผมบล็อกออกไปแน่นอนนะครับ ใครสนใจก็สแกน QR code ตัวนี้เข้ามาได้เลย พอสแกนเสร็จมันจะถามว่าคุณ เข้ามาเนี่ยสนใจจะไปทำงานประเทศไหนนะครับ ให้พิมพ์คำว่าเกาหลี หรือพิมพ์ eps ก็ได้นะครับ ยังไงก็ได้นะครับ ที่ไม่ใช่บอกสนใจค่า หรือว่ามาพิมพ์ชื่อเนี่ยไม่เอานะ ผมให้พิมพ์ชื่อประเทศที่คุณอยากมาทำงาน หรือจะพิมพ์รหัส eps ก็ได้นะครับ และผมจะอนุญาตให้เข้ากลุ่มนะ ที่ต้องมีการบล็อกอย่างนี้ เพราะมิจฉาชีพเข้ามาเยอะมากนะครับ ก็เลยต้องการบล็อกไว้นิดหนึ่งนะครับ โอเค หวังว่าจะเข้าใจนะ คลิปยาวนานมาก ใครสนใจให้ผมรีวิว สนามสอบนะครับ ก็แจ้งมา ใครสนใจให้ผมรีวิวที่พักก็แจ้งมานะครับ จะพยายามทำให้ละกัน หากได้รับกำลังใจที่ดีนะครับ ใครมีข้อสอบถามนะครับ ข้อสงสัยเพิ่มเติมก็ไปถามที่กลุ่มไลน์ได้เลยนะครับ จะตอบกันได้สะดวกกว่าเวลาคุณมาทิ้งคำถามไว้ตรง คลิป YouTube เนี่ยบางทีผมไม่สะดวกตอบเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันต้องคุยโต้ตอบกัน เพราะฉะนั้นไปคุยทางช่องทางไลน์จะสะดวกกว่านะ ก่อนจบคลิปรบกวนนะครับ รบกวนให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ เหนื่อย เหนื่อยมากทำคลิปยาวมาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ